สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
ชวนชมรถหรูทรงสวยๆ น่าใช้หนึ่งคันนะครับ ดูดี วี ไอ พี แน่นอนครับ คัดสภาพงามๆนะครับ จัดไปเลยครับ Nissan Cefiro นะครับ เอ สามสาม ปี สองพันสอง นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆ เดิมบางโรงงานไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ ล้อเดิมด้วยครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อสวยๆครับ หลังคาไม่ผุเนียนๆครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ เช็คแล้วจัดให้แล้วนะครับ ไม่ต้องคิดไม่ต้องเช็คเองครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องซ่อมเยอะซ่อมพังนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เซ็นล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ ตกแต่งลายไม้เดิมมาจากโรงงานสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ถ้าใครชอบลุงเซนะครับ คันนี้สุดจัดครับ เช็คให้ทุกระบบเอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ภายในกว้างขวางสะดวกสบายดูดี วี ไอ พี นะครับ ตัวนี้มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ แต่ว่าตอนนี้ใช้ไม่ได้นะครับ สมาชิกต้องไปไล่อีกทีนะครับ สำหรับคนที่ชอบนะครับ เราก็แจ้งชัดเจนนะครับเอาไปใช้งานนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส กระจก ไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาพับไฟฟ้านะครับ มีจอทัชสกรีนนะครับ คู่หน้าปรับไฟฟ้าขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังได้ครับ นี่นะครับ สวยสมบูรณ์ขนาดนี้ชอบและสนใจหาไว้ใช้งานกันหรือไม่นะครับ ภายในดูใหม่มากๆนะครับ มีจอมาให้เรียบร้อยนะครับ ดีงามครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์มากๆลองมาชมรอบนอกโดยรวมถือว่าสวยครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆแบบนี้นะครับลองเช็คลองชมถ้าชอบนะครับ รถอยู่ที่ราชบุรีบ้านโป่งนะครับ ใครสนใจอยู่ใกล้ไปดูรถนะครับ และถ้าชอบจริงๆนะครับ อยู่ไกลนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้แน่นอนนะครับ รับประกันรถไม่หายเงินอยู่ครบนะครับ ถ้ารถหายไปมาเก็บเงินมัดจำคืนกับผมนี่แหละครับ รับประกันให้เลยครับ ถึงบ้านแน่นอน สวยสมบูรณ์เนียนตาแน่ครับ เอาไปใช้งานนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ เดิมโรงงานนะครับ สวยสมบูรณ์ภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนภายในต้องบอกว่าใหม่มากๆนะครับ ยิ่งมาดูกับวิดีโอถือว่า ใหม่เอี่ยมเลยครับ มีไฟ สาม จุดนะครับ สำหรับเซฟิโลสว่างแน่นอนนะครับ มีไฟส่องสว่างขึ้นลงตรงประตูเวลากลางคืนด้วยนะครับ เป็นจอทัชสกรีน โอ้โห สวยมากเลยครับคันนี้ ฝากไว้เลยครับ ใครชอบสนใจลุงเซนะครับ สำหรับพี่คนนี้นะครับ เช็คและเชี่ยวชาญเซฟิโลอย่างเดียวเท่านั้น ไม่เคยเห็นแกขายอย่างอื่นเลยครับ แกจะส่งต่อเฉพาะเซฟิโลนี่นะครับ คือเชี่ยวชาญนะครับ ใครได้รถไปก็ไว้ใจได้ในระดับหนึ่งเลยครับ ไม่มีตัดต่อน้ำท่วมจมน้ำครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ดีก็คือไม่เอาครับ ก็จบไปแล้วครับ ฉะนั้นคัดรถสวยเอามาส่งต่อสร้างชื่อครับ ขับยาวๆ ใช้กันยาวๆครับ เอาไปใช้งานนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ คันนี้สวยจัดจริงๆนะครับ ลองเช็คลองชมนะครับ ไมล์ประมาณ สองแสน นะครับ โอ้ สวยงามนะครับ กุญแจรีโมทด้วยครับ ท่านสนใจหาไว้ใช้งานนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ บางๆ ไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ ไฟส่องสว่างกลางคืน สี่ประตูครบครับ ขึ้นลงสะดวกสบายสว่างครับ ถือว่าเป็นรถทรงหรูดูดี วี ไอ พี นะครับ เขาเรียกกันก็จะเรียกว่าเบนซ์เจแปน เบนซ์ญี่ปุ่นนี่แหละครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งเรียบนะครับ ใครจะฟังต่อก็มีอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับ ไปฟังเครื่องยนต์โดยชมเครื่องยนต์ได้ครับ โดยรวมนะครับ คันนี้ถือว่าสวยและใหม่มากๆนะครับ ดูยังไงก็เพลินตานะครับ แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สภาพแบบนี้นะครับ คุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า หาไว้ใช้งานโทรเจรจาเลยนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ ใครที่ชอบ Nissan Cefiro คือไม่ต้องคัดเองให้ปวดหัวแล้วไม่ต้องคิดว่าจะต้องซ่อมอะไรนะครับ คันนี้พี่คนนี้เช็คให้ทุกระบบแล้วครับ เป็น แอร์ Auto นะครับ เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย ไฟหน้าครบครับ ตัวนี้ เบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้ครับ เนี่ยครับ สวยๆแบบเนี้ย ถ้าชอบสนใจนะครับ เน้นเลยครับ ให้โทรเจรจานะครับ ตกแต่งลายไม้เดิมมาจากโรงงานสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ สวยมากๆ ต้องบอกว่าคันนี้มีแค่ไม่สมบูรณ์ก็คือตรงม่านไฟฟ้านะครับ แค่ไปไล่ระบบมอเตอร์เท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ รีบโทรเจรจานะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลได้หมดนะครับ รับประกันจะส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ลองชมนะครับ ต้องบอกเป็นว่าอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสมาชิกที่ชอบ Nissan Cefiro นะครับ นี่นะครับ เชี่ยวชาญและเช็คให้ทุกระบบจริงๆนะครับ อย่างที่เคยแจ้งนะครับ ไม่เคยเห็นพี่คนนี้เขาจะขายคันอื่นหรือรุ่นอื่นนะครับ ขายรุ่น Cefiro เอ สามสอง เอ สามสาม แค่นี้ครับ รับรองว่าใครได้รถไปก็คือไม่ต้องปวดหัวมากมายครับ สามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Cefiro นะครับ แนะนำให้เข้าที่ Cefiro ขับนะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ จะมีคนที่ใช้งานอยู่เยอะนะครับ มาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้แน่นอนนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังพร้อมครับ เอาไปใช้งานกันในราคาแบบนี้ คุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า พิจารณาได้เลยครับ สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้า และนำเสนอและก็กล้าที่จะการันตีได้ว่ารถเนี่ยจะส่งถึงบ้านสมาชิกแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่อยากได้ไปใช้งานนะครับ